สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องของความเชื่อของคนไทยที่ยังเชื่อถือกันอยู่ และคิดว่าอาจจะทำต่อไป พร้อมเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ มาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ความเชื่อเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงมุมมองชีวิตที่หลากหลายของคนไทยครับ บางอย่างก็เป็นภูมิปัญญา บางอย่างก็เป็นที่พึ่งทางใจ และบางอย่างก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ที่หล่อหลอมสังคมไทยมาอย่างยาวนานครับ ไปติดตามฟังรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลยครับ ความคิดเห็นเกี่ยวกับผลของการทำและไม่ทำตามความเชื่อต่างๆ เหล่านี้ หนึ่ง การทำบุญตักบาตร ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าได้บุญ ได้สร้างกุศล สะสมบารมี ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง พบเจอแต่สิ่งดีๆ อุทิศส่วนบุญให้ผู้ล่วงลับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม การตักบาตรเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธา เป็นการฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้ให้ ฝึกความไม่ตระหนี่ถี่เหนียว การได้เห็นพระสงฆ์เป็นผู้รับ ก็ทำให้รู้สึกอิ่มเอมใจ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชนช่วงเช้า ทำให้จิตใจสงบ และเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกดีๆ ครับ ในแง่พระพุทธศาสนา เป็นการดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และเป็นการสร้างสม บุญ ซึ่งเป็นพลังงานดีๆ ที่จะส่งผลต่อชีวิตในปัจจุบันและอนาคตครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจรู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าขาดโอกาสในการสร้างบุญกุศล ในแง่จิตวิทยาและสังคม ไม่ได้มีผลเสียโดยตรงกับชีวิตประจำวัน อาจจะแค่ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกดีๆ ที่เกิดจากการทำบุญ ไม่ได้เชื่อมโยงกับพระศาสนาในแง่นี้ครับ ในแง่พระพุทธศาสนา ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่ดี แต่แค่ไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยด้านนี้เพื่อสะสมบุญเท่านั้นเองครับ สอง การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเครื่องรางของขลัง ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าจะช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้โชคลาภ ค้าขายดี ปัดเป่าภัย ในแง่จิตวิทยาและสังคม สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเครื่องราง เป็นที่พึ่งทางใจชั้นดีครับ เมื่อมีไว้ครอบครอง จะรู้สึกอุ่นใจ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ใด ๆ รู้สึกว่ามีของดีคอยหนุนนำ ทำให้กล้าตัดสินใจ หรือทำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น เพราะมีความเชื่อเป็น backup ครับ ในแง่ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมความเชื่อพื้นถิ่นที่สืบทอดกันมาครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าชีวิตขาดที่พึ่งทางใจครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม ไม่ได้มีผลเสียร้ายแรง ถ้าไม่ได้เชื่ออยู่แล้ว ก็จะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าเคยเชื่อแล้วเลิก อาจจะรู้สึกหวงหวงหรือกังวลบ้างในช่วงแรกครับ ในแง่ศาสนาหรือเหตุผล ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อชีวิต หากไม่ยึดติดกับความเชื่อนี้มากจนเกินไป และสามารถพึ่งพาหลักเหตุผล และการกระทำของตนเองได้ครับ สาม การดูดวง โหราศาสตร์ และฤกษ์ยาม ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าได้รู้แนวโน้มของอนาคต ได้คำแนะนำในการดำเนินชีวิต หรือได้ฤกษ์ยามมงคลที่จะนำพาความสำเร็จมาให้ครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม การดูดวง ช่วยคลายความกังวล และให้ทิศทางในการตัดสินใจครับ บางคนอาจได้กำลังใจ หรือแรงผลักดันให้ทำตามคำแนะนำที่ดีของหมอดู ส่วนการดูฤกษ์ยามทำให้รู้สึกมั่นใจในการเริ่มต้นสิ่งสำคัญครับ ในการใช้ชีวิต หากใช้เป็นแนวทาง ไม่ใช่ข้อบังคับ จะช่วยให้เราเตรียมตัววางแผนชีวิตได้รอบคอบขึ้นครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจรู้สึกว่าชีวิตดำเนินไปโดยไม่มีทิศทาง หรือไม่ได้ใช้โอกาสที่ดีครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม ไม่ได้มีผลเสียโดยตรงครับ หากเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และใช้หลักเหตุผลในการตัดสินใจอยู่แล้ว ก็จะดำเนินชีวิตไปได้ตามปกติครับ ในการใช้ชีวิตต้องอาศัยการพึ่งพาตนเอง การตัดสินใจด้วยเหตุผลและสติปัญญาอย่างเต็มที่ ซึ่งหากมีสิ่งเหล่านี้อย่างแข็งแรงแล้ว ก็อาจไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกเลยครับ สี่. การแก้บน ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าเป็นการรักษาคำมั่นสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาและคุ้มครองต่อไป ไม่เกิดโทษ ในแง่จิตวิทยาและสังคม การแก้บนเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความกตัญญูและเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้จิตใจรู้สึกปลอดโปร่ง โล่งใจ และรู้สึกว่าตนเองได้ทำตามที่ได้พูดไว้ครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าอาจจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ หรือเกิดเรื่องไม่ดีตามมา เพราะผิดคำพูดครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม อาจจะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ติดค้าง หรือกังวลอยู่ภายในจิตใจ เพราะไม่ได้ทำตามที่ได้ให้สัญญาไว้ ซึ่งความรู้สึกไม่สบายใจนี้ อาจส่งผลต่อการใช้ชีวิตและทัศนคติได้ครับ ห้า การเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม ถ้าทำ คือเชื่อและปฏิบัติตาม ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าการทำกรรมดีจะนำมาซึ่งผลที่ดี และกรรมชั่วจะนำมาซึ่งผลที่ไม่ดีครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม เป็นหลักยึดเหนี่ยวทางศีลธรรมที่สำคัญมากครับ ทำให้คนมีสติในการกระทำ ไม่กล้าทำความชั่ว และตั้งใจทำความดี เพราะรู้ว่าทุกการกระทำมีผลตามมา ซึ่งนำไปสู่การสร้างสังคมที่ดีมีคุณธรรม และทำให้จิตใจสงบจากการไม่เบียดเบียนใครครับ ในแง่พระพุทธศาสนา เป็นหัวใจสำคัญของคำสอนที่นำไปสู่การพ้นทุกข์และพัฒนาปัญญาครับ ถ้าไม่ทำ คือไม่เชื่อหรือไม่ปฏิบัติตาม ในแง่ความเชื่อ อาจใช้ชีวิตตามใจชอบ ไม่เกรงกลัวต่อบาปบุญคุณโทษครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม หากไม่เชื่อ และไม่มีหลักศีลธรรมอื่นยึดเหนี่ยวไว้ ก็อาจจะทำให้ขาดความยับยั้งชั่งใจในการกระทำความชั่วได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อตนเองและผู้อื่นในสังคมได้ครับ หก การให้เกียรติและเคารพผู้สูงอายุ หรือครูบาอาจารย์ ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อและวัฒนธรรม เชื่อว่าเป็นการสร้างบุญ แสดงความกตัญญู กตเวที ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่จะนำมาซึ่งความเจริญในชีวิตครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม การแสดงความเคารพ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและสังคมครับ ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่า ผู้คนรู้สึกอบอุ่น และทำให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ จากผู้ใหญ่สู่ผู้น้อยอย่างราบรื่นครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจเชื่อว่าไม่เป็นมงคล หรือผิดธรรมเนียมที่ดีครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม อาจถูกมองว่าเป็นคนก้าวร้าว ไม่รู้จักกาลเทศะ ทำให้เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ หรือไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมครับ เจ็ด การเชื่อเรื่องโชคร้าย เคราะห์ร้าย และการสะเดาะเคราะห์ ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าการสะเดาะเคราะห์จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี หรือบรรเทาความรุนแรงของเคราะห์กรรมลงได้ครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม เป็นที่พึ่งทางใจ และช่วยลดความวิตกกังวลเมื่อชีวิตประสบปัญหา หรือรู้สึกไม่สบายใจ การได้ทำพิธีอะไรบางอย่าง ทำให้รู้สึกว่าได้ทำอะไรไปแล้วครับ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ ทำให้จิตใจคลายความทุกข์ลงได้ครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจเชื่อว่าต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมนั้นเองไปตามลำพังครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม หากเป็นคนไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็ไม่มีผลเสียใดๆ แต่ถ้าเป็นคนที่เชื่อแล้วไม่ทำ อาจจะรู้สึกอึดอัด กังวล หรือโทษตัวเองเมื่อเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นครับ แปด การตั้งชื่อมงคล ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าชื่อที่ดีจะช่วยส่งเสริมดวงชะตา นำพาความเจริญรุ่งเรือง และโชคดีมาให้เจ้าของชื่อครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม การมีชื่อที่เป็นมงคล หรือมีความหมายดีๆ สามารถเสริมความมั่นใจให้กับเจ้าของชื่อได้ครับ และเป็นความหวังดีที่ผู้ปกครองมอบให้แก่บุตรหลานครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจเชื่อว่าชื่อที่ไม่เป็นมงคล อาจส่งผลกระทบต่อดวงชะตาได้ครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม ไม่ได้มีผลเสียโดยตรงในเชิงรูปธรรมครับ ชีวิตของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำและความสามารถเป็นหลักครับ เก้า การเคารพและเชื่อเรื่องวิญญาณ หรือสิ่งลี้ลับ ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าจะได้รับความคุ้มครองจากวิญญาณที่ดี หรือไม่ถูกรบกวนจากวิญญาณร้าย การทำบุญอุทิศให้วิญญาณบรรพบุรุษ เป็นการแสดงความกตัญญูครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม เป็นการรักษาความเชื่อและประเพณีของบรรพบุรุษครับ การมีอยู่ของสิ่งลี้ลับ เป็นสิ่งที่บางครั้งช่วยอธิบายปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้ ทำให้คนรู้สึกว่ามีมิติอื่นของโลกที่ต้องเคารพครับ ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจถูกมองว่าไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจได้รับผลกระทบจากวิญญาณร้ายครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม หากไม่เชื่อก็ไม่มีผลกระทบครับ แต่ถ้าอยู่ในสังคมที่เชื่อเรื่องนี้มาก อาจจะถูกมองแปลกๆ หรือไม่เข้าใจในบางพิธีกรรมครับ และสุดท้ายนะครับ การถือเคล็ดและโชคลางในชีวิตประจำวัน ถ้าทำ ในแง่ความเชื่อ เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกต้อง จะนำมาซึ่งความโชคดี หรือป้องกันสิ่งร้ายๆครับ ในแง่จิตวิทยาและสังคม การถือเคล็ดบางอย่าง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆครับ เหมือนมีเครื่องรางประจำตัว
ที่ช่วยให้รู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อต้องเผชิญสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย เช่น ไม่ตัดเล็บกลางคืน เพราะกลัวเป็นลางไม่ดี ก็อาจทำให้คนรู้จักระเบียบวินัยมากขึ้น ถ้าไม่ทำ ในแง่ความเชื่อ อาจเชื่อว่าเป็นการละเมิดโชคลาง และอาจนำมาซึ่งความโชคร้าย ในแง่จิตวิทยาหรือสังคม ไม่มีผลกระทบโดยตรงครับ หากเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับเรื่องโชคลาง และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีเหตุผล ก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตาม โดยสรุปแล้ว การทำหรือไม่ทำตามความเชื่อเหล่านี้ ล้วนมีผลกระทบทั้งในเชิงของความเชื่อ ที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจและความรู้สึก และในเชิงของความเป็นจริง ที่อาจส่งผลต่อพฤติกรรมและความสัมพันธ์ในสังคมครับ สิ่งสำคัญคือการมีสติและวิจารณญาณในการเลือกปฏิบัติตาม และไม่ยึดติดจนชีวิตต้องอยู่ภายใต้การบงการของความเชื่อมากเกินไปครับ ขอขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยกัน ก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ อยากให้พูดถึงประเด็นไหนเพิ่มเติม หรือหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็แนะนำบอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ